วัจฉโคตรปริพาชกขอบรรพชา 197 ข้าแต่ท่านพระโคดม แม่น้ำคงคามีแต่จะไหลหลั่งล้นไปสู่มหาสมุทรรวมกันอยู่ในมหาสมุทรแม้ฉันใด บริษัทของท่านพระโคดมซึ่งมีทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตก็ฉันนั้นเหมือนกัน มีแต่มุ่งไปก้าวไป และดำเนินไปสู่นิพพาน บรรลุนิพพานอยู่ ข้าแต่ท่านพระโคดม พระภาสิทธิ์ของพระองค์ชัดเจนไพเราะยิ่งนัก ข้าแต่ท่านพระโคดมพระภาสิทธิ์ของพระองค์ชัดเจนไพเราะยิ่งนัก ท่านพระโคดมทรงประกาศธรรมแจ่มแจ้งโดยประการต่างๆ เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่ผู้หลงทาง หรือตามประทีปในที่มืด ด้วยตั้งใจว่าคนมีตาดีจะเห็นรูปได้ ข้าพระองค์นี้ขอถึงท่านพระโคดม พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ ขอข้าพระองค์พึงได้บรรพชาอุปสมบทในสำนักของท่านพระโคดมเถิด พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า วัชชะ ผู้เคยเป็นอัญญาเดียรถีประสงค์จะบรรพชา อุปสมบทในธรรมวินัยนี้ จะต้องอยู่ปริวาส4 เดือน หลังจาก4 เดือนล่วงไปแล้ว เมื่อภิกษุทั้งหลายเต็มใจ จึงจะให้บรรพชาอุปสมบทเป็นภิกษุได้ อันหนึ่งในเรื่องนี้ เราคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลด้วย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หากผู้เคยเป็นอัญญาเดียรถีประสงค์จะบรรพชาอุปสมบทในพระธรรมวินัยนี้จะต้องอยู่ปริวาส4 เดือน หลังจาก4 เดือนล่วงไปแล้วเมื่อภิกษุทั้งหลายพอใจ ก็จะให้บรรพชาอุปสมบทเป็นภิกษุ ข้าพระองค์จะขออยู่ปริวาส4 ปีหลังจาก4 ปีล่วงไปแล้วเมื่อภิกษุทั้งหลายพอใจก็จงให้บรรพชาอุปสมบทเป็นภิกษุเถิด วัจฉโคตรปริพาชกได้บรรพชาอุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาคแล้ว